นะ โอเคนะคะ วันนี้บทที่หกนะคะ เรื่องเศษส่วนนะคะ บทที่หกเรื่องเศษส่วนนะคะ ปสามนะคะ เราจะเรียน เศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันนะคะ เศษส่วนเรานึกถึงพิซซ่านะคะ เศษส่วนเนี่ยเรานึกถึงพิซซ่าเป็นวงกลมๆนะคะ แล้วเขาตัดพิซซ่าเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นละเท่าๆกันนะคะ แบ่ง มีนึกถึงแม่คนนึงต้องการแบ่งพิซซ่านะคะ ในถาดให้ลูกไม่ทะเลาะกันนะคะ แบ่งแล้วให้เท่าๆกัน อันนั้นคือนิยามของเศษส่วนนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าไม่ใช่พิซซ่ามันมีอย่างอื่นอีกเหมือนกัน อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถแบ่งเป็นส่วนส่วนละเท่าๆกันนะคะ จะ apply หรือประยุกต์ เป็นเรื่องของเศษส่วนได้หมดเลยนะคะอ่ะทีนี้หนูมาดูนะคะว่าเศษส่วนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศษส่วนเป็นอย่างไรนะคะอ่ะฟังนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องสนุกๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ
มีเสียงไหมคะ
สำหรับวันนี้เป็นเรื่องความหมาย
ได้ยินเสียงเนาะ
การอ่านและการเขียนเศษส่วนตอนที่หนึ่งครับ
ได้ยินครับ
โอเค
แต่เอ๊ะนั่นพายกำลังยุ่งอยู่กับการพับกระดาษอยู่เลยครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าการพับกระดาษมีความสัมพันธ์กับคณิตศาสตร์ด้วย เป็นยังไงก็ตามเราไปหาพายกันเลยครับ
พายทำอะไรอยู่จ๊ะ
พายกำลังพับกระดาษแบบโอริกามิอยู่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ
แล้ววันนี้พายไม่ทำการบ้านเหรอจ๊ะ
ทำครับ แต่ผมจะพับโอริกามิให้เสร็จก่อนครับ วันนี้พายเรียนเรื่องเศษส่วนไม่เข้าใจเลยครับ คุณแม่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ แม่จะพับกระดาษให้มีขนาดเท่ากัน โดยพับครึ่งกระดาษแบบนี้จ้ะ แล้วก็กระดาษแผ่นที่สอง แม่จะพับกระดาษให้มีขนาดไม่เท่ากัน โดยการพับที่ส่วนปลายกระดาษแบบนี้ พายเห็นความแตกต่างของกระดาษทั้งสองแผ่นไหมลูก
รู้ครับ กระดาษแผ่นที่หนึ่งแบ่งเป็นสองส่วนเท่ากัน ส่วนกระดาษแผ่นที่สองแบ่งออกเป็นสองส่วนแต่ไม่เท่ากันครับ
ใช่แล้วจ้ะ แล้วพายรู้ได้อย่างไรจ๊ะ
ผมรู้ว่ากระดาษแผ่นที่หนึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่ากัน เนื่องจากแต่ละส่วนที่ถูกแบ่งเมื่อนำมาทับกันสองข้างของรอยพับ พับกันสนิท แต่แผ่นที่สองเมื่อลองมาซ้อนทับกัน จะเห็นว่ามันทับกันไม่พอดี ดังนั้นเราจึงรู้ว่ากระดาษแผ่นที่สองแบ่งออกเป็นสองส่วนที่มีขนาดไม่เท่ากันครับ
ถูกต้องจ้ะ อย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างต่อไปกัน กระดาษแผ่นที่หนึ่งแม่จะพับกระดาษออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันแบบนี้ แล้วก็กระดาษแผ่นที่สองแม่จะพับกระดาษอีกแผ่นออกเป็นสามส่วนไม่เท่ากันแบบนี้จ้ะ กระดาษทั้งสองแผ่นนี้แบ่งออกเป็นสามส่วนเหมือนกัน แล้วพายว่ากระดาษสองแผ่นนี้ต่างกันยังไงจ๊ะ
กระดาษแผ่นที่หนึ่งแบ่งเป็นสามส่วน เมื่อพับแล้วรอยพับทับกันสนิท แต่กระดาษแผ่นที่สองแบ่งเป็นสามส่วน เมื่อพับแล้วรอยพับทับกันไม่สนิท
คราวนี้แม่จะพับกระดาษเป็นสี่ส่วนนะจ๊ะ กระดาษแผ่นที่หนึ่งแม่จะพับกระดาษออกเป็นสี่ส่วนเท่ากันแบบนี้ กระดาษแผ่นที่สองแม่จะพับกระดาษออกเป็นสี่ส่วนไม่เท่ากันแบบนี้จ้ะ ไหนพายลองบอกความแตกต่างของกระดาษสองแผ่นนี้สิจ๊ะ
เมื่อลองพับกระดาษแผ่นที่หนึ่งตามรอยแล้ว พบว่ากระดาษทั้งสี่ส่วน เมื่อพับแล้ว รอยพับทับกันสนิท จึงสามารถบอกได้ว่ากระดาษแผ่นที่หนึ่งแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่ากัน ในขณะที่แผ่นที่สองเมื่อลองซ้อนทับกันพบว่ารอยพับทับกันไม่สนิท ดังนั้นกระดาษแผ่นที่สองแบ่งออกเป็นสี่ส่วนไม่เท่ากันครับ
เก่งมากครับพาย
ระหว่างที่พายกับคุณแม่กำลังพับกระดาษกัน น้องๆมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับการแบ่งรูปเป็นหลายส่วนกันนะครับ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่สอดคล้องกับภาพต่อไปนี้ มาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากทำกิจกรรมเกี่ยวกับการแบ่งรูปเป็นหลายส่วนแล้ว น้องๆเข้าใจกันมากขึ้นใช่ไหมครับ เรากลับไปหาพายกับคุณแม่กันเลยครับ
พายเข้าใจเรื่องการแบ่งเป็นหลายส่วนที่เท่ากันแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
ต่อไปเราทำความเข้าใจความหมายของเศษส่วนกันนะ เริ่มต้นที่ความหมายของเศษหนึ่งส่วนสอง จากการพับกระดาษ พายจะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็นสองส่วนที่เท่ากัน โดยแต่ละส่วนจะเป็นหนึ่งในสองของรูป โดยเราสามารถเขียนแทนด้วย เศษหนึ่งส่วนสองแบบนี้ และอ่านได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองจ้ะ และตัวเลขบนคือหนึ่งเรียกว่าตัวเศษ แสดงถึงจำนวนส่วนแบ่งที่กล่าวถึง ตัวเลขด้านล่างคือสองเรียกว่าตัวส่วน ซึ่งแสดงจำนวนส่วนแบ่งทั้งหมดที่เท่าๆกัน พายเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
ต่อไปเรามาดูกระดาษที่พับเป็นสามส่วนกันจ้ะ จากการพับกระดาษ พายจะเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม แบ่งออกเป็นสามส่วนที่เท่ากัน โดยแต่ละส่วนจะเป็นหนึ่งในสามของรูป โดยเราสามารถเขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้ และอ่านได้ว่า เศษหนึ่งส่วนสามและตัวเลขบนคือหนึ่งเรียกว่าตัวเศษ แสดงถึงจำนวนส่วนแบ่งที่กล่าวถึง ตัวเลขล่างคือสามเรียกว่าตัวส่วน ซึ่งแสดงจำนวนส่วนแบ่งทั้งหมดที่เท่าๆกัน ตัวอย่างสุดท้ายจ้ะ จากการพับกระดาษที่เป็นสี่ส่วน จะเห็นว่ามีรูปสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็นสี่ส่วนที่เท่ากัน โดยแต่ละส่วนจะเป็นหนึ่งในสี่ของรูป เราสามารถเขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่อ่านได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่โดยตัวเลขบนคือหนึ่งเรียกว่าตัวเศษ แสดงถึงจำนวนส่วนแบ่งที่กล่าวถึง ตัวเลขล่างคือสี่เรียกว่าตัวส่วน ซึ่งแสดงจำนวนส่วนแบ่งทั้งหมดที่เท่าๆกัน พายสังเกตไหมจ๊ะ ว่าแต่ละส่วนที่แบ่งนั้นจะต้องเท่ากันเสมอ ถึงจะสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ แต่ถ้าส่วนที่แบ่งออกนั้นไม่เท่ากัน จะเขียนในรูปเศษส่วนไม่ได้นะจ๊ะ และเศษส่วนก็เหมือนการพับกระดาษให้มีขนาดเท่ากันทุกส่วนจ้า
เข้าใจแล้วครับคุณแม่
เป็นยังไงจ๊ะลูก พายเข้าใจเรื่องเศษส่วนหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นพายลองสรุปเรื่องเกี่ยวกับเศษส่วนให้แม่ฟังหน่อยครับ
ได้ครับ เศษส่วนประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วน
อ่าเศษส่วนนะคะ ประกอบด้วยอะไรนะคะ เศษส่วน มีมีส่วนประกอบกี่กี่อย่างคะ
เศษครับ
สองอย่างครับ
อ่าเศษส่วน
สองอย่างครับ
บทนี้เรียนง่ายมากเลยบทนี้เรียนง่ายมากเลย
ตัว เศษกับตัวส่วน
มีแค่เศษและมีแค่
ส่วนครับ
ส่วน นะคะ มีส่วนประกอบแค่สองอย่างคือเศษและส่วนนะคะ ส่วนจะเท่ากันทุกครั้งนะคะ ถ้าพูดถึงวัตถุชิ้นเดียวกันนะคะ ส่วนเนี่ยจะเป็นจะบวกจะลบหรืออะไรเนี่ย เราจะพูดถึงเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ บทในป สาม เศษส่วนเนี่ยตัวส่วนจะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะอันนี้ตัวส่วนจะเท่ากันนะคะถ้าบวกลบเนี่ยจะเป็นตัวตัวส่วนเท่ากันนะคะเดี๋ยวนะครูหาตัวหนังสือก่อนนะอึ๊บอ่าส่วน อ่ะมันจะเป็นบวกหรือลบเนี่ยมันจะส่วนต้องเท่ากันนะคะส่วนต้องเท่ากัน เมื่อ จะบอกว่าอะไรดีอ่ะเมื่อบวกหรือลบ ส่วนจะต้องเท่ากันนะคะเมื่อบวกเมื่อทำการบวกหรือลบเนี่ย ส่วนจะต้องเท่ากันนะคะตัวส่วนเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะในป สาม นะคะเช่นเศษหนึ่งส่วนสองบวก เศษสองส่วนสองนะคะหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวข้างล่างอะค่ะตัวส่วนก็คือตัวข้างล่างเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะอ่ะไปฟังพี่แว่นเขาพูดต่อนะคะ
ตัวเศษซึ่งอยู่ด้านบนแสดงจำนวนที่กล่าวถึง ตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างแสดงจำนวนส่วนแบ่งทั้งหมดที่เท่าๆกัน โดยมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วน และแต่ละส่วนที่แบ่งต้องเท่าๆกัน เราจึงสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้
ถูกต้องจ้ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้ความรู้เรื่องเศษส่วนเยอะเลยครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้เหมือนกันนะครับ
อ่าโอเคนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงได้เหมือนกันได้ไหมลูก ได้ความรู้ไหม อ่าเอ่อฟังแล้วสรุปได้ใช่ไหม
ได้ ค่ะ
เศษส่วนมีส่วนประกอบกี่อย่างคะ
ได้ครับ
เศษส่วนมีส่วนประกอบกี่อย่างลูก
สองอย่างครับ
สองอย่างคือหนึ่งตัว
สองค่ะ
ตัวที่อยู่ข้างบนคือตัว ตัวที่อยู่ข้างบนคือตัว
สี่ครับ
ตัว
เศษ ตัวที่อยู่ข้างบนลูก
ตัวเศษ
ตัวเศษอ่าส่วน ข้างบนเป็นเศษข้างล่างเป็น ข้างล่างเป็น
ส่วน
ส่วนครับ
ส่วนข้างบนตัวเศษข้างล่างตัวส่วนอ่ะตามชื่อ
ส่วน
ส่วนครับ
อันไหนมาก่อนอยู่ข้างบนอันไหนมาทีหลังอยู่ข้างล่างนะคะเพราะเราเรียนเรื่องเศษส่วนนะคะ อ่ะ ต่อไปเปิดหนังสือได้เลยคราวนี้ง่ายแล้วลูกหนูรู้นิยามเรื่องเศษส่วนแล้วคราวนี้หนูทำได้แล้วนะจ๊ะ หนูเปิดหนังสือหน้าเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะ บทหน้าหน้าแรกของบทที่หกค่ะ
หนึ่งร้อย
หน้าแรกถึง
สามสิบ หกค่ะ
เท่าไหร่คะ อ่ะหน้านี้ลูก หน้าเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบหกค่ะ
ร้อยสามสิบหกครับ
หน้า ร้อยสามสิบหกเขาบอกว่าให้เขียน เครื่องหมายอะไรคะ ให้เขียนเครื่องหมายอะไรคะ
ถูกค่ะ
เอาให้ติ๊กถูกทับรูป
ติ๊กถูกครับ
ทับรูปที่แบ่งส่วนเท่าๆกัน
ครับ
อ่า ทับรูปที่แบ่งส่วนเท่าๆกัน ข้อไหนดูแล้วแบ่งเป็นเท่าๆกันอ้าวอย่างเช่นข้อสิบเอ็ด พูดถึงเรื่องพิซซ่าใช่ไหม ถูกไหมคะครูครูเมื่อกี้เริ่มต้นชั่วโมงครูบอกว่าเราพูดถึงพิซซ่ามีแม่คนนึงนะคะ แบ่งพิซซ่าให้ลูก โดยที่ไม่ทำให้ลูกทะเลาะกัน ก็จะแบ่งเป็นเหมือนข้อสิบเอ็ดอ่าครูก็จะทำข้อสิบเอ็ดให้ดูอ้าวอันนี้นะคะเขาบอกให้ขีดเครื่องหมายถูกทับรูปครูก็ขีดทับรูปแบบนี้ ดังนั้นอ่า ทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อคือข้อสิบเอ็ดนะคะ ที่เหลือหนูทำเองได้ไหมคะ อ่าให้สองนาทีทำเองเลยนะคะสองนาที แล้วเดี๋ยวจะถามทีละคนนะคะว่าข้อนี้ใช่หรือไม่นะคะ เราจะขีดเครื่องหมายถูกข้อไหนบ้าง ข้อไหนที่ไม่ใช่หนูก็เว้นไว้เฉยๆค่ะ ไม่ต้องไปขีดนะคะ กากบาทก็ไม่ต้องเขียนนะคะ เว้นไปเฉยๆนะคะ ขีดเฉพาะเครื่องหมายถูกลูก ข้อที่ใช่ อ่ะโอเค ให้เวลา สามนาทีนะคะสามนาที จัสตินเดินไปไหนลูกจัสตินเสร็จแล้วก็เลยเดินไปเดินมาใช่ไหมโอเค
เสร็จแล้วครับ
จัสตินบอกครึ่งนาทีก็เสร็จแล้วเนาะง่ายๆโอ้
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เสร็จแล้วครับ แล้วค่ะ
หนูหนูหนูเงียบก่อน keep quiet ก่อนลูก ให้เพื่อนคนอื่นได้ได้มีเวลาคิดนะคะ เดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวครูบอกนะคะ หนูไปเข้าห้องน้ำไปเดินเล่นไปสูดอากาศ นะ ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาลูก ให้เพื่อนให้เพื่อนนั่งทำไปก่อนนะคะ อ่ามีใครยังทำไม่เสร็จไหมคะ บอกได้เลยนะคะ มีใครยังทำไม่เสร็จไหมลูก เป็นหนึ่งเสร็จยังคะ อ๋อคิดอยู่ไม่เป็นไร อ่ะรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ หนูเปิดกล้องให้ครูดูหน้าหน่อยนะ ถ้าหนูยังเขียนอยู่ก็แสดงว่ายังไม่เสร็จครูจะได้รู้นะคะ
ครูค่ะ
จ๋า
เหรอคะ
จ๋า
เลิกเรียนกี่โมงเหรอคะ
อะไรนะคะ สิบโมงเลิกแล้วลูก ใช่ใช่คำถามเปล่ามันสสัญญาณมันไม่ชัดอะค่ะเมื่อกี้
เลิกเรียนกี่โมงเหรอคะ
สิบโมงค่ะสิบโมงค่ะเนาะ อ่าทุกคนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าข้อที่หนึ่ง แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันไหม ข้อที่หนึ่ง
ไม่เท่า
ไม่เท่านะคะ ข้อที่หนึ่ง
ไม่เท่าครับ
เท่า ข้อที่สองล่ะลูกข้อที่สอง
ไม่เท่าครับ ไม่เท่าครับไม่เท่า
ไม่เท่าเหมือนกันครับ
ไม่เท่าครับ
ไม่เท่าใช่ไหม
ไม่เท่าค่ะ
โอเค ครูเอ่อเนื่องจากมีคนมีคนถามแล้วนะคะ เริ่มถามว่าเลิกเรียนกี่โมง ดังนั้นถามทีละคนน่าจะไม่ทันเนาะงั้นครูไป ครูไปเลยแล้วกันเนาะอ่าข้อที่สองใช่นะคะ
ค่ะ
อ่าข้อที่สองใช่ข้อที่สามใช่ไหมลูก
ค่ะ
แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันไหม
ใช่
อ่าข้อที่สามก็ใช่นะคะ
ใช่ บอกว่าว่าหนูถูก
โอ้โหเป็นหนึ่งดีใจมากเลยนะคะ <laughs> อ่าข้อที่สี่ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ข้อสี่ก็ไม่ใช่นะคะอ่าก็เว้นไว้เนาะไม่ต้องไปทำอะไรเขา
ไม่ใช่ครับ
ข้อห้าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่
ข้อห้าก็ใช่นะคะ
ค่ะ
ข้อหกข้อหกใช่ไหมคะ เท่าไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เห็นสามเหลี่ยมข้างบนกับข้างล่างก็ไม่เท่าแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเค ข้อเจ็ดใช่ไหมลูก ข้อเจ็ดใช่ไหม
ใช่
ข้อเจ็ดก็ใช่นะคะ ข้อแปดอะลูก ข้อแปดอะ
ไม่ใช่
ข้อแปดไม่ใช่นะคะ ก็เว้นไว้ ข้อเก้าใช่ไหมลูก
ข้อเก้าใช่ครับ
ข้อเก้านะคะ มีสาม มีสาม มีวงกลมแบ่งเป็น โดนพิซซ่าโดนขโมยไปชิ้นหนึ่งนะคะ เหลือแค่สามชิ้นนะคะ แต่เป็นสามชิ้นที่เท่ากันดังนั้นก็
ใช่
นะคะ
ใช่ครับ
ข้อสิบใช่ไหมลูก ข้อสิบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ดูแล้วมันไม่เท่ากัน ข้อสิบเอ็ดก็เท่าใช่อยู่แล้วนะคะ ข้อสิบสองอะลูก เท่าไหม ข้อสิบสองเท่าไหมลูก
ไม่เท่าครับ
เท่าเปล่า
เท่าค่ะ
เท่าปะเนี่ย
ไม่เท่าครับ
เท่าเปล่า
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าครับ
เท่าค่ะ
สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกมากเลยลูก เป็นอะไรที่ ปวดหัวมากนะคะ ข้อนี้เออไม่มีแกนสมมาตรด้วยนะคะ ข้อนี้ไม่มีแกนสมมาตร พับกันแล้วเนี่ยมันไม่มันมันไม่ทบกันพอดีนะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าถ้าเราเรียนเรื่องแกนสมมาตรครูจะเน้นเรื่องรูปนี้มากนะคะ รูปนี้จะทำให้นักเรียนเสียคะแนนนะคะ เขาไม่มีแกนสมมาตร แต่อันเนี้ยเขาเป็น เขาแบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันหรือเปล่า รูปเนี้ย
เท่านะคะ
เท่าไหม
อืม น่าจะเท่าครับ
เท่าหรือไม่เท่า
ไม่เท่า
เนื่องจากมันไม่ใช่ มันไม่มีแกนสมมาตรอ่ะ มันเท่าไหม
อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
มันไม่ใช่นะมันไม่เท่าลูก
ใช่ครับไม่เท่า
มันไม่เท่า ข้อนี้ไม่เท่าเลยนะคะ ข้อนี้วง
ลูกบอกว่ามันไม่
มีอันหนึ่งที่สั้น
เอ่อข้อนี้หนูวงไว้เลยนะคะ เอ่อ จะทำให้หนูสับสนนะคะ ดอกจันอะไรไว้ก็ได้นะคะ ข้อนี้ จะงงๆนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่เท่านะคะ ไม่เท่านะ หนูดู หนูดูอัน หนูดูอันบนกับอันล่างสิลูก อันบนตรงเนี้ยนะคะ หนูดู ถ้าหนูสงสัยหนู หนูดูอันนี้ ตัวนี้กับตัวเนี้ยมันไม่เท่าเห็นไหม
ใช่ครับ
อ่า มันไม่เท่า ดังนั้นมันจึงเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้นะคะ ข้อสิบสองอ่ะนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวคนที่ถามจะ จะ เกรงใจเพื่อนที่ถามว่าเลิกเรียนกี่โมงนะคะ อ่ะ วันนี้เอาหน้าเดียวก่อนให้หนูรู้คอนเซปต์คร่าวๆของเศษส่วนนะคะว่ามันเป็นการแบ่ง เรขาคณิตหรือสิ่งของใดๆนะคะ ให้เป็นส่วนเท่าๆกัน นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวครูขอหน้านี้ด้วยนะคะ ใส่อันในอัลบั้มนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเค
เคค่ะ
คะ โอเคนะคะอ่ะ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวครูขอผู้ชายอยู่ท่องสูตรคูณกับครูนะคะ
ครับ
ผู้ชายอยู่ท่องสูตรคูณกับครูแม่สองถึงแม่หกส่วนผู้หญิงไปห้องครูมิ้นเลยค่ะ ผู้หญิงผู้หญิงไปห้องครูมิ้นเลยลูก
ดีค่ะครูแอน
รออยู่ สวัสดีค่ะ
ครูแอ
ขอให้มีความสุขกับปิดเทอมนะลูกนะคะ
น สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนผู้ชายเดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวหนูเข้ามาใหม่นะคะทำจะทำ
สวัสดีค่ะ
จะทำเอาอีกแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ทำเอาอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวหนูเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันท่องสูตรคูณนะคะ
ครับ
บ๊ายบายลูก
โอเค